อันนี้เหลือกี่วัน
เหลือวันสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะ
ลาพรุ่งนี้เจ้าค่ะ
พรุ่งนี้แล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
สาธุ ทุกอย่างโอเคป่ะ
ยกขึ้นเลยลูกยกขึ้นถวายหลวงพ่อเลย
สาธุโมทนาทั้งหมดกี่วันน่ะ
60 วันเจ้าค่ะ
60 วันเหรอเร็วนะรวดเร็ว
ไปที่จันทร์ด้วยเจ้าค่ะ
เขาไปจันทร์ด้วยเจ้าค่ะ
ไปอ๋อเลยดีละดีละ
ร่มเย็นมากเลยเจ้าค่ะที่นั่น
เอาถือดิ
ร่มเย็นเจ้าค่ะ
ถือดิ
ดูที่ลูก
อะไรนะ
ร่มเย็นไป
ร่มเย็น
ร่มเย็นมากเจ้าค่ะที่นั่น
รู้สึกสงบร่มเย็น
สาธุ
ถ้าเกิดอนาคตการลูกไม่ถ้าเกิดลูกอยากไปปฏิบัติได้ไหมเจ้าค่ะ
ดีเด้เธอมาก็ไม่มีปัญหานี่ใครปฏิบัติก็ได้อยู่แล้ว ปัญหาของเธอจบไปยัง
จบแล้วยัง
จบไหม สามีลูกทางโน้นเป็นไง
ลูกก็ไม่ทราบเจ้าค่ะเพราะลูก
ไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่ได้ติดต่อเลยเจ้าค่ะ
เหรอไม่เป็นไร
นานๆเขาก็จะโทรมารอบหนึ่งลูกก็ไม่ค่อยได้
แต่เขาก็รู้ว่าเธอบวชอยู่ใช่ไหม
ติดต่อเจ้าค่ะ รู้ทราบเจ้าค่ะ
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกอย่างก็เป็นไปตามนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
โมทนาด้วย ให้เข้าถึงธรรมได้บรรลุธรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สาธุ พรุ่งนี้ลาศีล
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
โอเคโอเคแล้วกลับไปเลยเหรอ
กลับไปเจ้าค่ะแล้วก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งวันที่
ก ลับวันไหนบินวันไหน
ประมาณเมื่อวันที่10เจ้าค่ะแล้วลูกจะบินมาก่อนงานวันงาน
คือจะ
อ๋อ
จะมา
บินกลับไปนู่นวันที่10
กลับไปเคลียร์ปุ๊บแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่ง
ฟินแลนด์ก่อนเจ้าค่ะ
กลับมาให้ทันงานที่จะเนี่ยเพราะเขาจะเป็นเจ้าภาพปู่ศรีสุโธ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าภาพปู่ศรีสุโธ
ใบสี
อ๋อเหรออ๋ออ๋อโอเคโมทนาด้วย
เจ้าค่ะ กับหลวงปู่มุสลินลูกก็จะเป็น
มุจรินด้วย
เจ้าค่ะเพราะว่าท่านเฝ้าตรงนี้ลูกตอนที่ลูก
สององค์เลยเหรอ
ปู่บอกว่าปู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ข้าอยู่กับ เจ้าท่านบอก
เขาเป็นลูกพญานาคแล้วค่ะ
องค์ไหนอ่ะ
องค์หลวงปู่ศรีสุโธเจ้าค่ะ
ปู่ศรีสุโธด้วย
เจ้าค่ะ
แต่ปู่มุจลินก็เมตตาเธอด้วย
ไม่ใช่ ท่านบอกว่า พ่อท่านพ่อกับท่านแม่ฝากให้มาช่วยดูแล
ดูแล
อ๋อเหรอ
ใช่
เจ้าค่ะแล้วเขา
แล้วเขาได้ข้อมูลนี้จากไหน
ท่าน นี่ตอนที่ไปเจอ
ปู่มุจรินมาลงมาที่จันทร์
อ๋ออ๋ อ
ลูก
สาธุ
อันนี้ลูกก็ถามใหญ่เลยเจ้าค่ะว่าจะได้ไปพ้น จะได้ไปพระนิพพานไหมเจ้าค่ะ
ไปได้เด็กใครไปได้ตั้งใจไม่มีปัญหา
แล้วท่าน เจ้าค่ะ
แล้วเธอปฏิบัติแล้วสบายใจขึ้นหรือเปล่าล่ะ
สบายใจเจ้าค่ะถึงบางทีก็สงบเจ้าค่ะที่นู่นพลังดีมากเลยเจ้าค่ะ
สงบอ่ะ ดี ที่จันทร์เหรอ
มันเหมือนของเก่า
เธอไปใช่
ลูกเคยเกิดที่นั่นเจ้าค่ะลูกเคยเป็นเณรน้อยขององค์พระกัสสปะนะเจ้าค่ะ เคยเป็นเณรน้อยท่าน
เคยเป็นเณรน้อยรับใช้พระกัสสปะเจ้าค่ะ
ปู่มุจลินบอกเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วหลวงปู่ใหญ่หยุดกระหม่อมลูกเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วหลวงปู่มุสลิมบอกให้ลูกให้เอารูปของหลวงปู่ท่านมาแขวนไว้ที่
แขวนที่คอ
คอเจ้าค่ะ
แล้วเธอได้นิมิตอะไรกับท่านหรือเปล่า
ไม่ได้เจ้าค่ะแต่เวลาเรานั่งสมาธิก็มันก็จะไปเร็วขอพลังก็จะเห็น
ขอพลังได้
ไวเจ้าค่ะ
สงบได้อะไรได้
เจ้าค่ะ
และใจก็ผูกพันกับที่นั่นด้วย
ผูกพันมากเจ้าค่ะไม่อยากกลับเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
ลูกรู้สึกว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งอาจจะไม่แน่อาจจะละลูกเรา <laughs> ละสามี
คือไม่แน่สักวันหนึ่งอาจจะละทางโลกทิ้งลูกทิ้งผัว
สักวันหนึ่งอาละทางโลกที่
สาธุสาธุสาธุ
เจ้าค่ะลูกก็อยากไปปฏิบัติธรรม
ดีแล้ว
และทรัพย์สมบัติที่ได้มาก็อาจจะถวายทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าอย่าไปเก็บเพราะว่าท่านให้มาสร้างบารมีเจ้าค่ะ
เหรอ
หลวงปู่มุสลินบอกลูก
เขาก็สั่งไว้เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะเขา
เธอจะได้มีบารมีเขาจะได้มีบารมีด้วยใช่ไหม
ท่านพอเขาก็ให้มาท่านทั้งสองพระองค์ก็จะได้มีบารมีด้วยนะแม่นะน่ารักเจ้าค่ะลูกก็คิดเช่นนั้นเจ้าค่ะ
โอ้ดีเด้ สาธุโมทนาด้วย
เจ้าค่ะสาธุ
มีบุญมีบุญใช้ได้ เอาเป็นสมณเณรน้อยของพระมหากัสสปะเหรอ
เจ้าค่ะ
โหโคตรโชคดีเลย โชคดีโชคดี
<laughs> ลูกก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น